สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเงินทองสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมานึ่งข้าวเนาะพ่อพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆเนาะก็สิมานึ่งข้าวตอนแลงเนาะพ่อพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้เฮาก็ล้างมวยไปทีเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ล้างไปแล้วยังบ่ได้ถ่ายพ่อพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เฮาก็ <coughs> ข้างบ่หนึ่งไว้ไปทีเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเฮาก็สิมา เจอเข่าเนาะมาหุกเข่าใส่หนีกันเลยนะพี่น้องเนาะ ใส่หวดกันเลยนะพี่น้องเนาะ ล้างอีกก่อน เพราะว่าอันนี้มันนานสุกนะพี่น้อง เคยหนึ่งเธอเดียว ตัวเก่านะมันเก่าแห้งไงเนาะพี่น้องอันนี้ก็เคยหนึ่งเธอเดียวมันนานสุกขนาดพี่น้อง หลายชั่วโมงพอสมควรเนาะเผื่อสิสุกพี่น้องเลย เพราะเฮาบ่ยังบ่เคยหนึ่งจักเทื่อซื้อมาใหม่เนาะหาก็หนึ่งเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวบัดนี้เราก็สิกลับมาหนึ่งอีกเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนตัวนั้นตัวเก่ามันขาดแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิมา เซอร์เขาชนิดกันเลยนะพี่น้อง ก้มมาจังซี่เด้เนาะมันถนัดดีง่ายดี นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องเพราะว่า มื้อนี้ก็สิมีลมในจักหน่อยนะเมื่อวานนี้ร้อนแห้งพี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวยามแลงเนาะพี่น้อง เราก็สิเอาน้ำหวดเลยนะพี่น้องเนาะน้ำหวดไป น้ำล่างเขาลงไปเลย
เป็นคนบัชโร
ปาไว้จักหน่อยเนาะพี่น้องให้น้ำจะเด็ดก่อน ตอนนี้ก็หม้อเฮาก็เริ่มพดเลยนะพี่น้องเนี่ยจักหน่อยฮะให้น้ำออกจากนี่เบิดเลยเนาะ เฮาก็สิเอาไปใส่เลยนะพี่น้อง โอ้ ไฟลุกบึนนะพี่น้อง โอเคนะพี่น้องไปใส่กันเลย ตอนนี้เราข้างหม้อไปที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องนะเฮาสิมา ข้องติดข้าวเนาะพี่น้องข้าวเหลือน้อยเดียวนี่เวทนี่ คือมีคนกินข้าวหลายเนาะพี่น้อง พอดีเบิดเลยเนาะข้าวเพราะว่าเฮาหนึ่งบ่มีข้าวเย็นใช้เลยเนาะพี่น้อง ทีนี้ก็เบิดพ่อพี่น้องเลย เฮาสิมาจกอันที่เหลือออกน้ำพอมันแห้งมันก็แรงเบิดนะพี่น้องเอ้ย มันก็แรงเบิดเฮาสิจกออกเนาะจกออกแล้วก็เฮาสิให้ไก่เนาะพี่น้องเนาะเหลือน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ร้อนบ่หนาวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามีลมหน่อยนึงเมื่อวานนี่คือร้อนแห้งเลยพี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคน FC ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งครับ ชมในช่องเงินทองสาวลาวเนาะพี่น้องจังใดก็ฝากเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เนาะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คือว่า ยอด ซับก็ ยอดซับยอดวิวก็ถือว่าบ่เพิ่มขึ้นนะพี่น้อง บ่มีคนเข้าเบิ่งเนาะถ่ายคลิปลงก็ได้ตอนนี้สาวเงินค่อนข้างที่จะ ช่วงนั้นสาวเงินบ่ได้ถ่ายคลิปลง ทุกมื้อเนาะพี่น้องแต่ว่าต่อไปสาวเงินก็สิถ่ายคลิปลงทุกมื้อแหละเพราะว่า ถ่ายลงก็ เงินที่เฮา เอาคลิปลงก็มันหลายนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปลงมันก็เปลืองเนาะพี่น้องมันหลายหั้นนะ แล้วก็ เอาลงไปแล้วก็บ่มีคนเบิ่งก็ได้เฮ็ดให้เฮา ท้อใจนะพี่น้องเอ้ยเพื่อสิหาได้แต่ละคลิปเนาะคลิปหนึ่งเพื่อสิถ่ายมาตัดต่อมา ก็หลายอย่างแหละพี่น้องเอ้ยมาอัปโหลดลงก็เสียเงินค่าเน็ตก็แพงเติบเนาะพี่น้อง แล้วก็ลงไปแล้วก็บ่มีคนเบิ่งบ่มีผู้ติดตามก็ เฮาก็เบิดแฮงกำลังใจเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็ฝากเด้อเนาะพ่อพี่น้องทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอยากให้ผ่านช่อง YouTube ไวๆให้เนาะพ่อพี่น้อง เอาไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะไว้ให้ใกล้นี่แหละ เอาสิมาคล้องติดตัวนี้เด้อเนาะพี่น้อง รอเผาเข้าเดี๋ยวบัดนี้พอเฮาหนึ่งมวยใหม่เนาะพี่น้อง หนึ่งมวยหนึ่งหวดใหม่หั่นแหละ ตอนนั้นซื้อมาแต่หล่นเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาหนึ่งมันนานสุกก็เลยไปหนึ่งไปดึงมวยเก่าหั่นแหละแต่ว่ามวยเก่ามันเพแห้งเลย หนึ่งได้ดูแต่มันเพแห้งแต่อยากหนึ่งตัวนี้ลองเบิ่งเนาะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ซื้อมวยใหม่มาทุกครั้งก็ถ้าหนึ่งมันนานสุกอะเนาะพี่น้องเนาะนานสุกนานอายขึ้นนั่น มันนานฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็รอเบิ่งตอนนี้ บ่ฮู้ว่าสิจักโมงจะได้ช่วยตอนนี้ประมาณ4 โมงแลงเนาะพี่น้องเอ้ย คือสิได้เติบอยู่เด้อเพื่อสิได้ช่วยเฮาก็สิเร่งไฟใส่เนาะพี่น้องเนาะจูไฟใส่หลาย มันนั่นสุกเนาะหนึ่งอันใหม่เนาะพี่น้อง เตาก็ลุไว้เลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เอาอันใหม่ขึ้นมาใส่เนาะ เตาก็ลุไว้เลย แต่ก็ยังดีที่เราเปลี่ยนผ้าใหม่เนาะตอนนี้เปลี่ยนผ้าใหม่เลยน้องผ้ากระจาบมันแหละ เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะเพื่อนพี่น้องตอนนี้เราข้างหดเขาไว้เนาะเดี๋ยวให้สิเด้งไฟใส่เนาะพี่น้อง นี่ก็แต่ก่อนก็คือมันขาดบ่ได้แหละมันนี่เปลี่ยนใหม่ผ้ากระจาบ ผ้ากระจาบใส่ใหม่พี่น้องเลยนี่เขาก็ นี่เนาะพี่น้องมันบ่มีข้าวเย็นเลยเนาะนี่ สิเด้งไฟใส่เลยเนาะพี่น้องเบิ่งนี่เตานี่ มันสิลุมื้อใดก็บ่ฮู้พี่น้องเลยบ่ได้เอาอันใหม่ขึ้นมาใส่เนาะ คอยจุไปแหละ นี่ก้อยมันสินานชุกนี่มันแบบอายมาขอบนี่พี่น้องบ่ได้เอาถุงยางจิกไว้เนาะ อายคือได้ขอบมันก็เลยนั่นอายคือทุนมันก็เลยนั่นชุกนะพี่น้องมันพิวเขานะว่าง่ายๆก็ได้ ตอนนี้ย่านเตาดุกับปลานี่คอยเคลียร์ให้เฮาไผก็ได้ เตาตัวซื้อใหม่นั่นมีอยู่พี่น้องแต่ว่าเตารุ่นใหญ่เลยก็ ใส่แต่ถ่านอย่างเดียวเลยพี่น้องแต่ว่าสาวเงินบ่มีถ่านดัง บ่มีถ่านดังก็เลยใส่เตาตัวเก่าเนาะเพราะว่าตัวนั้นมันใส่ถ่านหลังมันบ่ได้อันใส่พื้นหลังบ่ได้นะพี่น้อง เพราะมันมีแต่ผงเตาอันดิ้นเลียวนะพี่น้อง มีแต่ผงหม่องที่ใส่ถ่านหั้นนะ มันบ่ได้ใส่พื้นบ่ได้เนาะสาวเงินบ่มีถ่านก็เลยดังฟืนก็เลยใส่เตาอันนี้แหละ หูสิรุมื้อใดนี่เนาะพี่น้องแต่ย่านเนี่ยพี่น้องก็รู้บุ่มลงนี่เอ้ยแต่ย่านพี่น้อง นี่เนาะตอนนี้เราก็ข้างงดเขาไว้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อนพี่น้อง รอเบิ่งเนาะกันเนาะพี่น้องเนาะ หัวจักงงกี่ ไอ้สุกนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่สิเบิ่งบรรยากาศรอบนั่นก็เป็ดเฮานอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศรอบนี่ เป็ดนอนอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศรอบนี่ก็อู้น้ำกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตักน้ำไว้กินเนาะ เบิ่งบรรยากาศรอบก็มีลมแน่มีแหละแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นคอกงัวแล้วกับผู้เนาะพี่น้องขาดกระโปรงเกงเปงเบิดเลย คอกงัวนิดหน่อยนึงดอก บรรยากาศพอ ก็มีลมเลยเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องตอนนี้เขาก็ มานั่งพี่น้องตอนนี้เราก็มาช่วยเข่ากันเลยนะพี่น้องเนาะ ชุบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้กระโปรงหดเข่ามาไปที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเขาก็สิมา เอาน้ำลูบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลูบไม้กระด้ามเพิ่นเอิ้นไม้กระด้ามช่วยเขาหั่นแหละ แล้วก็ลูบไปเลยนะพี่น้องเนาะ เขาใหม่หอมหอมพ่อพี่น้องเลย สิมาช่วยเขากันเลยเนาะพ่อพี่น้อง ติดเนาะพี่น้อง นี่ก็มันบ่อยากขาวไปได้เพราะว่ามันติดมวยใหม่เนาะพี่น้องเนาะ พอใหม่เพิ่นสาดเอามันออกใช่ มันสิเอาอันนี้ออกเลยนะพี่น้อง ข้าวใหม่หอมหอมเนาะพี่น้องเลย สวยข้าวใหม่หอมกุ้ม มันติดหลายแล้วพี่น้องเขาก็สิเอาออกก่อน เอามือเดี๋ยวจับเอา มันติดเนาะข้าวเหนียวแห้งพี่น้อง ติดหมดเลย แช่น้ำไว้ก่อนเนาะพี่น้องค่ะสิออกมาเองดอก ไอ้สวยตัวนี้กันก่อน หอมหอมพ่อพี่น้องเลย มาช่วยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็ยัดใส่ติ๊บเนาะพี่น้องเนาะ ติ๊บข้าว ยัดสองติ๊บพี่น้องเอ้ย แรง นี่เนาะ ยัดใส่ติ๊บเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้อง อายเพิ่นผ่านข้าวฮ้อนๆ เนาะ โอเคเนาะพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวเงินเด้อเนาะพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้อง สบายดีและสวัสดี พ้อกันคลิปหน้าเนาะ